สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับอัพอีกแล้วนะครับผม วันนี้อัพนะครับจะมา แนะนำเจ้าตัว Double Cab นะครับ Triton Double Cab จี ที Premium นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับผม ตัวนี้จะเป็น สี่ ประตูนะครับ ล้อแม็ก สิบแปด นิ้ว ไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับผม เอ่อ มาดูด้านในครับผม เดี๋ยวมาดูด้านใน ด้าน ชึบ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม สามารถกดรับกดโทรออกได้นะครับผม จอ เจ็ด นิ้วนะครับผม สามารถเชื่อมต่อ iOS ได้นะครับ แล้วก็ มีที่เก็บแว่น มีไฟด้านหน้าด้านคน ผู้โดยสารนะครับผม ที่วางแก้วปกตินะครับ โอเค พุชสตาร์ท สตาร์ทมือครับผม ก็ ถ้าสนใจรถมิตซูบิชิหรือว่าไททันนะครับผม ติดต่ออัพได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า เจ็ด นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า เจ็ด นะครับ รับรองเลยอัพจัดให้จัดเต็มเลย จัดเต็มจัดหนักเลยครับผม ติดต่อมาครับ